พาไปเที่ยวงานมหกรรมสวนสนุกที่จังหวัดนครปฐม ภายในงานมีเครื่องเล่นมากถึง ยี่สิบ ชนิด เสียค่าเข้างานคนละ สิบห้า บาท เดินมาที่ตู้ขายตั๋วแล้วก็ซื้อตั๋วเข้างานกันก่อนนะคะ จ่ายเงินเสร็จก็จะได้ตั๋วใบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ยื่นให้พนักงาน จากนั้นก็เดินเข้างานได้เลยค่ะ ราคาบัตรเข้างานจะยังไม่รวมราคาบัตรเครื่องเล่นนะคะ เราต้องเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งภายในงาน ตกเครื่องเล่นละประมาณ ห้าสิบ บาท แบ่งเครื่องเล่นเป็นทั้งหมด สาม ประเภท คือแบบเด็ก แบบผู้ใหญ่ แล้วก็แบบครอบครัวค่ะ สำหรับใครที่ซื้อบัตรเครื่องเล่นมาแล้วแต่ใช้ไม่หมด สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำในวันถัดไปได้จนกว่าจะจบงานเลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถแลกกลับมาเป็นเงินสดได้นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กค่ะ ใครชอบเหวี่ยงๆมีไวกิ้งด้วยนะคะ หรือถ้าชอบความเร็วแนะนำให้เล่นรถไฟเหาะเลยจ้า สามารถเลือกเล่นได้ตามใจเลยนะคะ แต่อย่าลืมประเมินสุขภาพตัวเองก่อนเล่นด้วยนะ สำหรับใครที่มาเดินในงานนะคะ เวลาเดินให้ระมัดระวังที่พื้นด้วย เพราะว่าพื้นที่ปูพรมสีเขียวจะไม่ค่อยเรียบค่ะ อาจจะทำให้เพื่อนๆสะดุดล้มตอนเดินได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องเล่นคาวบอยค่ะ เกาะบนวัวกระทิงไม่ให้ตัวเองหล่นลงมา เพราะว่าถ้าหล่นลงมาแล้วมันจะจุกนะคะ เครื่องเล่นเยอะมากจริงๆค่ะ เลือกเล่นไม่ถูกเลย และหลังจากเล่นเครื่องเล่นเสร็จทุกรอบ พนักงานจะทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ที่เครื่องเล่นทุกครั้งค่ะ วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันนะคะ ชิงช้าสวรรค์ของที่นี่ใหญ่มากค่ะ ดังนั้นก็แปลว่าเราจะต้องขึ้นไปสูงมากๆเลย ตอนนี้ชิงช้าสวรรค์ของเราเริ่มขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ พอขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศภายในงานค่ะ นอกจากได้เห็นวิวในงานสวยๆแล้ว เรายังได้เห็นองค์พระปฐมเจดีย์แบบชัดๆด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ถ้ารอบแรกถ่ายรูปไม่ทันไม่เป็นไรนะ เพราะว่าชิงช้าสวรรค์เขาจะวนประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ นอกจากเครื่องเล่นใหญ่ๆ ในงานยังมีของเล่นอื่นๆด้วยนะคะ เช่นเครื่องทำฟองลูกโป่ง สามารถเช่าถ่ายหรือซื้อกลับบ้านก็ได้นะ หรือจะนั่งระบายสีปูนปลาสเตอร์ ให้อาหารกระต่าย หรือจะป้อนนมแพะ ในงานก็มีหมดเลยนะคะ แล้วข้างในงานก็มีตัวตลกปั้นลูกโป่งด้วยนะคะ พี่เขาปั้นเก่งมากๆเลย จะเอาแบบไหนบอกได้หมดเลยนะ ส่วนอีกโซนจะเป็นโซนยิงเป้า แพรเลยให้แฟนแพรลองเล่นดูค่ะ เคล็ดลับความแม่นกิจบอกว่าคิดถึงหน้าแฟนตัวเองเอาไว้ค่ะ ส่วนโซนฝั่งตรงข้ามของสวนสนุกนะคะ ก็จะมีขายอาหาร ขนม แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ลูกชิ้นไส้กรอกหมูกระทะ สามสิบเก้า บาทก็มี เลือกซื้อเลือกทานได้ตามชอบเลยนะคะ มีให้เลือกหลายร้านเลย แล้วราคาก็ไม่แพงมากด้วยค่ะ มีไอติมหลอดโบราณ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาชามละ สิบสาม บาทด้วยนะ นอกจากอาหารและเครื่องดื่มยังมีโซนปาลูกโป่ง โซนให้เล่นบิงโก ซุ้มยิงปืนเป้า แล้วก็เกมช้อนปลาด้วยนะคะ งานจัดที่ลานด้านหลังอีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐมมีทั้งหมด สอง รอบ ดูวันที่ในคลิปได้เลยนะคะ